ผมมาอยู่พระจอมเกล้าเนี่ยผมจำว่าราวๆหนึ่งเก้าเจ็ดหก ตอนนั้นเราเรียกเป็นวิทยาลัยโทรคมนาคมที่นนทบุรีแล้วเป็นช่วงนั้นเนี่ยที่มีการย้ายมาอยู่พระจอมเกล้าลาดกระบัง อันนี้ย้ายมาอยู่พระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยก็เกิดเป็นมหาวิทยาลัยทีนี้ผมทำอะไร ผมชอบเรื่องงานวิจัยมากอาจารย์โกศลก็ บอกว่าน่าจะทำหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกก็มาช่วยทำหลักสูตรปริญญาโทปริญญาเอกแล้วแกก็ให้ผมเป็นหัวหน้าภาควิชาอิเล็กทรอนิกส์ ผมก็ทำวิจัยไปสอนไปสร้างหลักสูตรโทหลักสูตรเอกจะมีคนอื่นช่วยด้วยนะไม่ใช่ผมคนเดียวเสร็จแล้วอาจารย์โกศลก็บอกให้ผมเนี่ยเดินทางไปญี่ปุ่นเพราะว่าพระจอมเกล้าลาดกระบังเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นจากใจกล้าแล้วบอกว่าได้รับอุปกรณ์เขาเรียก solid state บอกโอ้ดีผมยินดีไป ผมก็ไปที่ญี่ปุ่นผมไปเจอญี่ปุ่นผมแปลกใจมากว่าคนญี่ปุ่นเก่งแล้วผมก็เริ่มมีความเชื่อมั่นว่าคนเอเชียเนี่ยก็เก่งได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนยุโรปตอนนี้ผมไปอยู่ที่นั่นเนี่ยสามเดือนเนี่ยก็ไปอยู่ที่บริษัทโอกิญี่ปุ่นเรียกโอกิเดงกิก็ทำงานแล้วพอกลับมาก็อุปกรณ์ก็ตามหลังมาก็กลายเป็น lab solid state ของคณะวิศวกรรมไฟฟ้า พอหลังจากนั้นไม่กี่ปีเนี่ยอาจารย์โกศลก็บอกผมว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะให้เครื่อง mainframe ยี่ห้อ เอ็น อี ซี สมัยก่อนมันไม่มี พี ซี อย่างที่เราเห็นอย่างนี้มันเครื่องใหญ่ คือตอนนั้นเนี่ยพอเราได้รับความช่วยเหลือเรื่องคอมพิวเตอร์มาเนี่ยก็เป็นหลักปฏิบัติว่าเราจะต้องตั้ง สำนักวิจัยและบริการคอมพิวเตอร์คือสร้างอาคารใหม่เลยนะครับแล้วผมก็มาเป็นผู้อำนวยการสำนักวิจัยบริการคอมพิวเตอร์ ตอนนั้นสำนักวิจัยบริการคอมพิวเตอร์เป็นเป็นมาตรฐานของมหาวิทยาลัยเลยเพราะคอมพิวเตอร์มันเครื่องใหญ่เพราะฉะนั้นเราจะต้องตั้งหน่วยงานเพื่อดูแลแล้วให้บริการแก่ทุกคณะในสถาบันลาดกระบังเลยยกฐานะขึ้นมาอีกระดับเพราะว่าไม่ใช่ทุกมหาวิทยาลัยจะมี mainframe ได้จากจุฬาแล้วก็คงมาเราอะเท่าที่ผมดูแล้วคนอื่นเนี่ยก็ไม่ได้มีเครื่องขนาดใหญ่แบบ เอ็น อี ซี อย่างนี้เลยประโยชน์ที่เราได้รับเนี่ยก็คือไม่ว่าคณะใดๆเนี่ยก็ได้เรียนการ coding เด็กก็มาใช้กันเยอะมากเรียกว่าต้องเข้าคิวมาแล้วเรายังให้บริการคนข้างนอกด้วยนะลาดกระบังก็เลยยกฐานะจาก Solid State ก็ยังยกฐานะเรื่องคอมพิวเตอร์เรียกว่าเคียงบ่าเคียงไหล่กับมหาลัยอื่นไม่ได้มีอะไรน้อยหน้า ตอนนั้นลาดกระบังเนี่ยเป็นที่รู้จักมากว่าโปรเจกต์ลาดกระบังเนี่ย successful ที่สุดในโลกคำว่าในโลกเนี่ยผมหมายความว่าอย่างนี้คือเข้ามาพัฒนากำลังคนใช่ไหมแล้วลาดกระบังก็สามารถที่จะใช้งบประมาณแล้วยืนอยู่บนขาตัวเองได้อะคิดดูจากวิทยาลัยโทรคมนาคมจนคุณกลายมาเป็นมหาวิทยาลัย จนคืนอยู่บนขาตัวเองได้นั่นเป็นความช่วยเหลือที่ถูกต้อง การทำงานที่ลาดกระบังเนี่ยผมต้องใช้คำว่าเรียนรู้ไปกับนักศึกษา ผมก็ไปอ่าน paper แล้วไปเจอไอ้เรื่อง ซี ที scanner เอ๊ะเราน่าจะทำได้ คือมันเป็นมันเป็นสิ่งที่ผมมองเห็นว่ามันถ้าทำเนี่ยประเทศไทยน่าจะดี เพราะเครื่องมันเป็นร้อยล้านแล้วผมคิดว่าถ้าเครื่องขนาดที่ถ้าเราทำมันคงไม่ถึงร้อยล้าน และอีกอย่างถ้าเราทำเมืองไทยเองอะไรเองเนี่ยเราสร้างงานในประเทศถูกไหมผมเนี่ยจะเสียใจมากเลยเวลาที่เห็นประเทศไทยไปซื้ออะไรสำเร็จรูปมาเนี่ยผมรู้สึกถ้าคุณซื้อมาร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีกี่เปอร์เซ็นต์ที่คุณทำเมืองไทยได้บ้าง หรือคุณทำค่อยๆไต่ให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมผมเชื่ออย่างนั้น เราตะปลูกข้าวกี่เกวียนแล้วคุณไปซื้อเทคโนโลยีที่มหัศจรรย์หนึ่งหนึ่งเรื่องเนี่ยมันแลกกันไม่ไหวแล้วก็คำถามว่าแล้วทำไมประเทศไทยถึงไม่ทำแล้วผมไปเห็นญี่ปุ่นทำได้เนี่ยทุกครั้งที่ผมทำอะไรด้วยนักศึกษาได้เนี่ยผมมีความสุขมากผมได้ช่วยประเทศไปหนึ่งหนึ่งเปลาะ ผมเริ่มต้นชีวิตกับพระจอมเกล้าลาดกระบังถูกไหมแล้วผมโตมากับพระจอมเกล้าลาดกระบัง พระจอมเกล้าลาดกระบังก็ให้โอกาสผมมาตลอดทำยังไงเราจะมีมหาลัยที่ดีที่ world class แล้วไม่ต้องให้ลูกหลานเราเนี่ยต้องไปเรียนเมืองนอก คือผมไม่ได้ห้ามไปเรียนเมืองนอกเลย แต่ถ้าเรามีมหาลัยที่ดีแล้วเด็กไทยโตได้ทำวิจัยเทียบกับต่างประเทศได้เนี่ยมันจะดีมากเราไม่ต้องเสีย brain power ไปถูกไหมเวลาเราทำโจทย์เนี่ยเป็นโจทย์ประเทศไทยนะได้อยู่กับครอบครัวที่เมืองไทยถูกไหม อันนี้เป็นความเชื่อที่ผมมาทุกวันเนี่ยผมก็คิดอย่างนั้น